คาถาธรรมบทที่ 26 พรามณวรรคว่าด้วยพราหมณ์ พราหมณ์ เธอจงพยายามตัดกระแสให้ขาด จงบรรเทากามทั้งหลายให้ได้ เธอรู้ความสิ้นไปแห่งสังขารทั้งหลายแล้ว ก็จะรู้แจ้งสภาวะที่ปัจจัยอะไรปรุงแต่งไม่ได้ คำว่าพราหมณ์หมายถึงพระอรหันต์ คำว่ากระแสหมายถึงตัณหา สภาวะที่อะไร ที่ปัจจัยอะไรปรุงแต่งไม่ได้หมายถึงนิพพาน เมื่อใดพราหมณ์เป็นผู้ถึงฝั่งในธรรมทั้งสอง คือสมถะและวิปัสสนา เมื่อนั้นสังโยคะ คือกิเลสได้แก่โยคะทั้งหมดของเขาผู้รู้อยู่ ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้ ผู้ใดไม่มีฝั่งนี้ ไม่มีฝั่งโน้น หรือไม่มีทั้งฝั่งนี้และฝั่งโน้น เราเรียกผู้นั้นผู้ปราศจากความกระวนกระวายปลอดจากกิเลสแล้วว่าพราหมณ์อธิบาย ฝั่งนี้ คืออายตนะภายในหก ไม่มีฝั่งนี้คือไม่ยึดถือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเราหรือของเรา ไม่มีฝั่งโน้นคือไม่มีความยึดถืออายตนะภายนอกหก คือไม่ยึดถือรูปเสียงรสสัมผัสและธรรมารมณ์ว่าเราหรือของเรา ผู้เพ่งพินิจ ปราศจากธุลีอยู่ตามลำพังทำกิจเสร็จแล้วหมดอาสวะบรรลุประโยชน์สูงสุดคืออรหัตผล เราเรียกว่าพราหมณ์ ดวงอาทิตย์ส่องสว่างเฉพาะกลางวันดวงจันทร์ส่องสว่างเฉพาะกลางคืน กษัตริย์ทรงเครื่องรบแล้วจึงสง่างาม พราหมณ์เพ่งพินิจจึงสง่างาม แต่พระพุทธเจ้าทรงสง่างามด้วยพระเดช คือเดชแห่งศีลเดชแห่งคุณเดชแห่งปัญญาเดชแห่งบุญและเดชแห่งธรรม ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้ที่ลอยบาปได้เราเรียกว่าพราหมณ์ เพราะประพฤติสงบ เราเรียกว่าสมณะ ฉะนั้นผู้ที่กำจัดมลทินของตนให้หมดไปได้ เราจึงเรียกว่าบรรพชิต ประพฤติสงบอธิบายว่า สงบอกุศลธรรมทั้งหมด มลทินหมายถึงกิเลสมีราคะเป็นต้น พราหมณ์ไม่พึงทำร้ายพราหมณ์ ไม่พึงจองเวรพราหมณ์ผู้ทำร้ายนั้น น่าตำหนิพราหมณ์ผู้ทำร้ายพราหมณ์ พราหมณ์ที่จองเวรตอบนั้นน่าตำหนิยิ่งกว่า ข้อที่พราหมณ์ห้ามใจจากอารมณ์อันเป็นที่รัก ทั้งหลายได้ เป็นความประเสริฐไม่น้อยเลย ใจที่มีความเบียดเบียนกลับจากวัตถุใดๆความทุกข์ก็ย่อมสงบระงับจากวัตถุนั้นๆอธิบายอารมณ์อันเป็นที่รักว่าหมายถึงการเกิดขึ้นแห่งความโกรธของผู้มักโกรธ ก็เพราะมีอารมณ์เป็นที่รัก ผู้ไม่มีกรรมชั่ว ทางกายวาจาและใจสำรวมระวังได้ครบทั้งสามทวารเราเรียกว่าพราหมณ์ กรรมชั่วหมายถึงกรรมที่มีโทษมีทุกข์เป็นกำไรทำสัตว์ให้ตกไปในอบาย บุคคลรู้แจ้งธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วจากอาจารย์ใด ควรนอบน้อมอาจารย์นั้นโดยเคารพเหมือนพราหมณ์นอบน้อมไฟที่บูชาฉะนั้น คนเป็นพราหมณ์ไม่ใช่เพราะเกล้าชฎาไม่ใช่เพราะโคตรไม่ใช่เพราะชาติกำเนิด แต่สัจจะ และธรรมมีอยู่ในผู้ใดผู้นั้นเป็นผู้สะอาดและผู้นั้นเป็นพราหมณ์ อธิบายสัจจะหมายถึงสัจจญาณรู้อริยสัจสี่โดยอาการ16คำว่าธรรมหมายถึงโลกุตตรธรรม9เจ้าคนมีปัญญาทราม การกล้าวชฎาการครองหนังเสือ จะมีประโยชน์อะไรสำหรับเจ้า ภายนอกของเจ้าเปล่งปลั่งเกลี้ยงเกลา แต่ภายในของเจ้ารกรุงรัง หมายถึง รกรุงรังด้วยกิเลส ผู้นุ่งห่มผ้าบังสุกุลสูบผอมมีเส้นเอ็นปรากฏทั่วร่างเพ่งพินิจอยู่ในป่าผู้เดียว เราเรียกว่าพราหมณ์ เราไม่เรียกบุคคลผู้ถือกำเนิดเกิดในครรภ์มารดาว่าพราหมณ์ถ้าเขายังมีกิเลสเครื่องกังวลอยู่ เขาเป็นเพียงผู้มีชื่อว่าโพวาที คือเที่ยวเรียกร้องหรือร้องเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เจริญเท่านั้น เราเรียกผู้หมดกิเลสเครื่องกังวลหมดความยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นว่าพราหมณ์ ผู้ตัดสังโยชน์ได้หมดสิ้นไม่สะดุ้ง ผู้ล่วงพ้นกิเลสเครื่องคล่องได้ผู้ปราศจากโยคะ เราเรียกว่าพราหมณ์ คำว่าไม่สะดุ้งอธิบายว่า ไม่สะดุ้งหวาดกลัวเพราะตัณหา ผู้ตัดชนะเชือกหนังและเงื่อน พร้อมทางสายรัดได้ ถอดลิ่มสลักเป็นผู้ตรัสรู้แล้ว เราเรียกว่าพราหมณ์ อธิบายชนะคือความโกรธเชือกหนังคือตัณหาเงื่อนหมายถึงความเห็นผิด62ประการ สายรัดหมายถึงอนุสัยกิเลสลิ่มสลักหมายถึงอวิชชา ผู้ไม่ประทุษร้ายอดกลั้นคำด่า การฆ่าและการจองจำได้ มีขันติเป็นพลังมีขันติเป็นกำลังพลเราเรียกว่าพราหมณ์ ผู้ไม่มักโกรธมีศีลมีวัตรไม่มีตัณหาเครื่องฟูขึ้นฝึกตนได้แล้วมีสรีระเป็นร่างกายสุดท้าย เราเรียกว่าพราหมณ์ผู้ใดไม่ติดในกามทั้งหลาย เหมือนน้ำไม่ติดอยู่บนใบบัว เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดอยู่บนปลายเหล็กแหลม เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ผู้ใดในศาสนานี้ รู้ชัดความสิ้นทุกข์ของตน ปลงภาระได้แล้วปราศจากโยคะเราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ ผู้มีปัญญาลึกซึ้งเป็นปราชญ์ฉลาดในทางและไม่ใช่ทาง บรรลุประโยชน์สูงสุด เราเรียกว่าพราหมณ์ อธิบายฉลาดในทางและไม่ใช่ทาง หมายถึงรู้ว่า ข้อประพฤตินี้เป็นทางไปทุกขติ ข้อประพฤตินี้เป็นทางไปสุคติข้อประพฤตินี้เป็นทางไปนิพพาน และรู้ว่าข้อประพฤตินี้ไม่ใช่ทางผู้ไม่คลุกคลีกับคนสองจำพวกคือคฤหัสถ์และบรรพชิต ไม่มีความอาลัยเที่ยวไปมีความปรารถนาน้อย เราเรียกว่าพราหมณ์อธิบายคลุกคลีหมายถึงคลุกคลีทางกายคือการเห็นการฟังการเจรจาปราศัยการร่วมกินร่วมดื่มผู้ใดละวางโทษทัณฑ์ในสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ยังหวาดสะดุ้งและสัตว์ที่มั่นคง ไม่ฆ่าเองไม่ใช้ให้คนอื่นฆ่า เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์คำว่าสัตว์ที่ยังหวาดสะดุ้งหมายถึงยังมีตัณหาสัตว์ที่มั่นคงหมายถึงหมดตัณหาผู้ไม่มุ่งร้ายในหมู่คนผู้มุ่งร้ายผู้สงบในหมู่ผู้ขออภัยผู้สงบในหมู่คนผู้ชอบหาเรื่องใส่ตนผู้ไม่ถือมั่นในหมู่คนผู้ถือมั่นเราเรียกว่าพราหมณ์ผู้ใดทำราคะโทสะโมหะมานะและมักขะคือการลบหลู่คุณท่านให้ตกไป เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดตกไปจากปลายเหล็กแหลม เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ ผู้กล่าวคำที่ไม่หยาบคายสื่อความหมายได้เป็นคำจริงเป็นเหตุให้ใครๆขัดเคือง เราเรียกว่าพราหมณ์ผู้ใดในโลกนี้ไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ไม่ว่ายาวหรือสั้นใหญ่หรือเล็กงามหรือไม่งามเราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ผู้ใดไม่มีความหวังคือตัณหาในโลกนี้และโลกหน้าปราศจากความหวังปราศจากโยคะ เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ ผู้ใดไม่มีความอาลัยคือตัณหาหมดความสงสัยเพราะรู้ชัด อย่างลงสู่อมตะ คือนิพพานบรรลุแล้ว เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ ผู้ใดในโลกนี้ละบุญและบาปทั้งสองได้พ้นจากกิเลสเครื่องคล่องได้ไม่เศร้าโศกปราศจากกิเลสดุจธุลีเป็นผู้บริสุทธิ์เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ขออภัยผู้บริสุทธิ์ดุจจันทร์แจ่ม มีจิตผ่องใสไม่ขุ่นมัว คือกิเลสเป็นผู้สิ้นความเพลิดเพลินในภพคือสิ้นตัณหาในภพเราเรียกว่าพราหมณ์ผู้ใดก้าวพ้นทางอ้อมทางหล่มสงสารและโมหะได้แล้ว ข้ามไปถึงฝั่งแล้วเจริญฌานไม่หวั่นไหวหมดความสงสัยดับเย็นเพราะไม่ถือมั่น เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์อธิบาย ทางอ้อมคือราคะทางหล่มคือกิเลส สงสารคือการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ใดในโลกนี้ละกามได้แล้วออกบวชเป็นบรรพชิตเป็นผู้สิ้นกามและภพ เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ ผู้ใดในโลกนี้ละตัณหาได้ขาดออกบวชเป็นบรรพชิตเป็นผู้สิ้นตัณหาและภพ เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ ผู้ใดในโลกนี้ละตัณหาได้ขาดออกบวชเป็นบรรพชิตเป็นผู้สิ้นตัณหาและภพ เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ผู้ละกิเลส เครื่องประกอบอันเป็นของมนุษย์ใด ล่วงพ้นกิเลสเครื่องประกอบอันเป็นทิพย์ได้แล้วเป็นผู้ปราศจากโยคะทั้งปวง เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์อธิบายกิเลสเครื่องประกอบอันเป็นของมนุษย์คืออายุและกามคุณห้าอันเป็นของมนุษย์ ผู้ละทั้งความยินดีและความไม่ยินดี เป็นผู้เยือกเย็นหมดอุปธิกิเลส ครอบงำโลกทั้งหมดเป็นผู้แกล้วกล้าเราเรียกว่าพราหมณ์อธิบายยินดีหมายถึงยินดีในกามคุณไม่ยินดีหมายถึง ละอาในการอยู่ป่า ครอบงำโลกทั้งหมดหมายถึงครอบงำโลกคือขันธ์ห้า ผู้ใดรู้การจุติและการอุบัติของสัตว์ทั้งหลายโดยประการทั้งปวง เราเรียกผู้นั้นซึ่งเป็นผู้ไม่ติดข้องไปดีแล้ว และตรัสรู้แล้วว่าพราหมณ์ ผู้ใดมีคติที่เทวดาคนธรรพ์และมนุษย์ก็รู้ไม่ได้ เราเรียกผู้นั้นซึ่งเป็นอรหันตขีณาสพว่าพราหมณ์ ผู้ใดไม่มีกิเลสเครื่องกังวลคือตัณหาทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเราเรียกผู้นั้นซึ่งเป็นผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลหมดความยึดมั่นถือมั่นว่าพราหมณ์ผู้องอาจผู้ประเสริฐผู้แกล้วกล้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้ชนะแล้วผู้ไม่หวั่นไหว ผู้ชำระแล้วและตรัสรู้แล้ว เราเรียกว่าพราหมณ์ ผู้ใดระลึกอดีตชาติได้เห็นสวรรค์และอบายบรรลุภาวะที่สิ้นสุดการเกิดหมดภารกิจ เพราะรู้ยิ่งเป็นมุนีเป็นผู้อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ อธิบาย ระลึกอดีตชาติได้หมายถึงมีทิพจักษุญาณเห็นสวรรค์26ชั้นอบายภูมิ4เป็นต้นภาวะที่สิ้นสุดการเกิดหมายถึงอรหัตผลหมดภารกิจหมายถึง หมดหน้าที่ที่จะกำหนดรู้ ทุกข์หมดหน้าที่ที่จะละตัณหาหมดหน้าที่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หมายถึง การทำ อริสัจสี่ให้บริบูรณ์แล้ว คาถาธรรมบทพราหมณวรรค ที่26จบ